สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะ พร้อมกับ YouTube แล้วก็บล็อกแกงด้วยนะคะ ใครที่ดูใน Socialcam แล้วยังไม่ได้ไปติดตามใน Facebook นะคะ ก็ครบ10,000 follow แล้ว เดี๋ยวก็จะมีเล่นเกมคือแจกนู่นนี่นั่น10รางวัลโอ้โหแจกคือแจกบ่อยมากใน Facebook ก็แจกทุกอาทิตย์แต่ว่าใน Socialcam เราก็ไม่ค่อยได้อัปเดตแล้ว ใครอยากติดตามพิมพ์ใน Google ค่ะ ตัวแม่ของถูกและดีเนาะก็จะเจอก็ไปกดไลค์แฟนเพจไปเล่นเกมการติดตามการอ่านบล็อก ดู YouTube คลิปมันก็จะโหลดไวกว่า Socialcam เนาะแล้วก็ไม่พังง่ายนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกระเป๋ากันนะคะ เปิดกระเป๋ากันว่าพกอะไรไปบ้าง และ ในกระเป๋านี้ใช้อะไรเป็นประจำหมดแล้วต้องซื้อใหม่นะจ๊ะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรในกระเป๋าน้องเกดนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเปิดกระเป๋ากันเลยนะคะ ใบนี้ก็อวดแหละ ความจริงเหอะเพราะเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ Longchamp สีเบจนะคะ ตัวนี้ออกมาใหม่เลยหูยาวด้วยน้องเกดชอบมากเลยใบเนี้ยมันสีแบบเป็นสีน้องเกดชอบเนาะ พูดเพื่อเกี่ยวไหมเนี่ยเอาโอเคค่ะในกระเป๋า everything ทิ้งน้องนอยนะคะในนี้ก็ เปิดมาถึงก็จะเจอโทรศัพท์2เครื่องนะคะ เอาไว้คุยกับลูกค้าเครื่องหนึ่งคุยกับที่บ้าน ต่างๆนานา iPhone 5 กับ LG Stylus นะคะ แล้วก็ กระเป๋าตังของ Just p o w ซื้อตอนเซลล์นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดให้ดูไหมเนี่ยข้างใน ก็มี ตังนิดหน่อย100 200แล้วก็ รูปพระตรีนะคะพระตรีมูรติที่น้องเกดนับถือพระพิฆเนศอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็ เหรียญหมดละ <laughs> ต่อมานะคะก็เป็นอีกใบหนึ่งคือใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นพวกใส่ บัตรบัญชีธนาคารนามบัตรใบเสร็จใบสนีย์ต่างๆนานาก็จะอยู่ในนี้นะคะ ต่อมา หูฟังนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ละกล่องเล็กกล่องน้อยของน้องเกดกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยในนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้เนาะในนี้ก็เป็นกระจก นะคะหวีนางฟ้า แล้วก็บัตรต่างๆนั้นนะฮะ ลิปสติก แป้ง กุญแจ หมด อันนี้ใบที่ต้องโอนเงินโอเค นอกจากนั้นนะคะสิ่งที่ต้องพกหมดแล้วซื้อใหม่ก็คือตัวนี้เลยทิชชู่20 บาท หมดแล้วต้องซื้อใหม่อันนี้ไม่แนะนำให้เอามาเช็ดหน้านะไว้เช็ดมือเช็ดที่นั่งเช็ดนู่นนี่นั่นที่มัน นั่นแหละ แล้วก็สเปรย์น้ำแร่oguma นะคะน้องเกดชอบเอาไว้แบบตอนกลางวันช่วงนี้มันหน้าร้อนเนี่ย จัดซะ กรุบกริบ แล้วต่อมาสุดท้ายคือตัวนี้เลย Puffguin นะคะ ตัวนี้ Puffguin คือน้องเกดพกไว้เพื่อ คือน้องเกดเป็นคนที่ไว้เล็บยาวพอไว้เล็บยาวปุ๊บมันจะมีจมูกเล็บ พอน้องเกดแงะ มันจะเลือดออก เราก็เอา Puffguin อัด ศอกนะคะ ชอบด้านบ่อยๆ เอา Puffguin ทา ทานะคะ เขียนหนังสือบ่อยตรงนะตรงนิ้วกลางของน้องเกดนี่จะถูว่าปากกา เอา Puffguin แปะ <laughs> คือ Puffguin สารพัดประโยชน์มากตัวนี้เนี่ยแล้วคือเขาเป็นแบบวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน B อะไรอย่างเงี้ยคือแบบB C E อะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากแล้วก็แบบเฮ้ยมันสารพัดประโยชน์มากแล้วคือเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม สี แล้วก็แบบเอามาทาเป็นปากได้ใครที่เป็นมือแตกเนี่ยแบบมือแห้งๆซักผ้าอะไรเงี้ยไอตัวนี้เนี่ยช่วยเราได้นะคะไอตัว Puffguin เนี่ยก็คือแบบถูถูถูแล้วคือ พอเราล้างมือออกแต่จะเมาส์มันไม่ได้ออกไปแบบลูคัสพาพาวเข้าใจปะ คือลูคัสพาพาวเนี่ยล้างปุ๊บออกเลย แต่ตัวเนี้ยล้างปุ๊บชีจะมีความที่แบบเป็น moisture อยู่อะแล้วแบบน้ำหยดลงไปแล้วคือแบบเหมือนใบบัวเขาจะ feel ปะโอ๊ยชีอยากจะเมาส์พูดมานานสรุปตัวนี้หมดแล้วก็ซื้อใหม่อยู่ดีนะคะ ตัว Puffguin ตัวนี้ก็มีคนถามหลายคนเยอะมากตั้งแต่ทำ DIY ไปก็คือซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ราคา 295 บาท มันลดจาก 370 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตัวนี้คือได้โอกาสลดอะก็ซื้อไปเถอะนะคะ เราขอ confirm ว่าดีกว่าลูคัสพาพาวเพราะว่าใช้มาแล้วทั้งคู่เลย ชอบตัวนี้มากกว่าลูคัสพาพาวอีก โอเคค่ะ หมดแล้ว